สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน อยู่หน้างานเจ้าเงินล้านครับ เป็นงานวางท่อครับ โอ้โห จารย์ชูต้องเกาดินมาครับ เพราะว่ามันลึกเกินไปครับ มันปูนจะเทไปไม่ถึงข้างล่างครับ ลึกมากเลยครับ ต้องเอาแมคโครมายืนขยับเข้ามาติดทางหน่อย ดีนะที่เปลี่ยนฟันมาเนี่ย โอ้โห ไม่งั้นขุดไม่เข้าเลยอะ นี่ เอ๊ะ ไปศูนย์ก็ลืมซื้อแผ่นซิมมา ว่าแล้วว่าลืมอะไร ลืมแผ่นซิมนี่เอง ถึงไหม ถึงไหม เออ ได้อยู่ ได้ไหม ก้าวมาอีก ก้าวมาอีก โอ้โห ดินยังแข็งเลยอ่ะ แต่ก่อนตรงนี้จะเป็นกอไผ่ครับ เอากอไผ่ออก โอเค เดินมาเลย เดินมาเลย พอดี ได้อยู่ ได้อยู่ เราเอาจอบมาด้วย เอาจอบมาด้วย เอาทรายไปโรยหน่อย โรยทรายก่อน เออ น้องอยู่ตรงโน้น อยู่ตรงโน้น อี พ่อกำนันนี่ พ่อกำนัน นิ้งหน่อง เออ รองพื้นด้วยทรายครับ เนี่ย บอกแล้ว พี่บอกแล้วให้ตั้งใจเรียน พวกเองอ่ะ นี่เป็นยังไงล่ะ
ตั้งใจเรียนแล้ว สมองมันไปไม่ไหวเลย
ไม่ตั้งใจเรียนก็ต้องจับจอบอย่างนี้แหละ เออ
รู้อาจารย์ โอ้ อะไรเนี่ยอาจารย์ ฮะ
เจอจารย์ชูกระเลงแล้ว
โอ้ อาบเลยทำไม
พรุ่งนี้เดี๋ยวไปย้ายแบบเด้อ เอ็งไปย้ายแบบพรุ่งนี้
ย้ายแบบที่ไหน
นู่นอยู่พลับพลาชัยนะ พลับพลาชัยไปเขตชายแดนเลย เออ ไปสุดเขตชายแดนเลยอ่ะ
นี่
ติดเขมรเลยเนี่ย
นู้ ทำไม
หืม
พี่ไปด้วยไหม
ไป
ไปบ่
ไม่พาไป เอ็งเคยไปถูกนี่
ไม่ถูก ผมไปตะพื้ตะพือเลย
ต้องพาไป
ทางไหน ทางไหนมีทางไป
ก็เลยวันนี้ให้เอาท่อลงให้หมดนะ ท่อเอาลงข้างล่างให้หมดเลย วางตรงไหนแล้ว เอาท่อวางตรงไหนวะ
เอาคันนี้เราไปเนาะ
ต้องเอาคันนี้แหละเนาะ งั้นจะเอาอะไรยกขึ้น เอ๊ะ ไฟข้างบนแต่ก่อนมันเห็นสามดวงนั่นน่ะ ทำไมตอนนี้เห็นเป็นสี่ดวงวะ ไฟหน้าผากอะ ไอ้ดวงฝั่งขวานี่ใหญ่จังเลย ฮะ โอ้นะ ที่แท้คือสนิมครับ <laughs> สีโป๊ถลอก
รุ่นอะไรนะ รุ่นอีปูปู
อีปูปู
ดูในติ๊กต็อกนั่นน่ะ มีคนถามผมว่า ผมขับรุ่นอะไร นี่นะครับ ผมขับรุ่นอีปูปู อีปูปูแข็ง
เออ เอามือกวาดเลย เออ นั่นแหละ ไป ขึ้นบุงกีไปเลย เอาจอไปด้วย
กูขึ้นไม่ได้ดอกอันตราย สายเกล้น ต้องเดินลงเอง ไป
ขึ้นไปเลย
ไม่ได้
ไอติมเดียว
ขึ้นไปโดน
พอดีเลย
กลัวหนูเธอนะ
เอาไอติมไปก่อน เอาไอติมไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแท่ง มีไอ้นี่ไหม
มีถั่วดำมี
เออ ถั่วดำอ่ะ ใครมักถั่วดำ มักถั่วดำนี่ละ
เอาถั่วดำหมดเลยบ่ครับ
เออ เอาถั่วดำหมดเลย
ครับผม ทุเรียนก็มีนะ
อ๋อ มันเป็นถุงอย่างงี้บ่
ครับผม
นายไม้ล่ะ
รูดถุงกินเลยครับ เป็นถุงยางรูดถุงกิน
ดี
ครับผม
เราเอาไปข้างล่างสาม อ่ะ มา อีกนี่หนึ่งอัน ดี กี่บาท
60 บาทครับ 60 บาท
ละ
วางคอสิครับ
ครับ ไหนอ่ะ เอา
ขอบคุณครับ
โอ้โห ทีมงานนี้เขาทันสมัยมากเลยครับ ดูการโรยทรายครับ โคตรลงทุนเลยอ่ะ ดูคนโรยทรายอ่ะ โคตรสบายอ่ะ แหม กินไอติมไปด้วยครับ โรยทรายไปด้วย โอ้ สบายคัก โคตรชิลเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ถอยมานี่เนาะ เดี๋ยวให้รถโม้ปูนมา ร้านรีบกินแม่ไอติมอ่ะ เกียร์นะน้อง เกียร์นะ เดี๋ยวขยับรถฮีโร่ไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ แซ่บแซ่บ